วันนี้แอนก็เข้าสวนนะคะตอนเช้า วันนี้วันหยุดลูก แอนเห็นแล้วต้นมะลิมันออกดอก แอนจะนำไปบูชาพระออกไม่เยอะแล้วก็จะไม่ออกติดกับต้นนะออกลงพื้นซะอย่างนั้นอ่ะไม่เป็นไร ดอกมะลิเมืองไทยก็ซื้อ เท่าไหร่อ่ะพวงละ5 บาท10 บาท มะลิที่นี่ก็เขาก็ปลูกกันแต่ว่า มันไม่ค่อยจะออกง่ายๆเนาะ แต่ว่า พอเจอแล้วก็จะเอาได้ไม่เยอะ ดอกมะลิไปบูชาพระหอมๆต้นนี้ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ ยังเลื้อยไม่ค่อยโตเท่าไหร่เดี๋ยวไปเก็บดอกกุหลาบนิดนึง ว่างๆจะพามาชมสวนนะคะ อันนี้ ยอดข่าวหลังบ้าน เดี๋ยวพามาสำรวจดอกไม้สวยๆที่หลังนะคะวันนี้จะขึ้นไป เก็บดอกกุหลาบหน้าบ้านก่อนนะคะ เปิดประตูมาด้านหน้าบ้าน ดอกกุหลาบมี2ต้นตายไปตอนหน้าหนาวก็แปลกดีนะไม่ชอบหน้าหนาวแน่เลยมันชอบหน้าร้อนพอใกล้จะเปลี่ยนนี่แพลงตอม ซัมเมอร์กรกฎาสิงหานี่ต้นพฤษภาค่ะ มันสวยอยากเอาไว้บูชาอยากเอาไว้ประดับสวยๆแต่ว่า ดอกกุหลาบที่เนี่ยช่อละ200 บาท ขอเอาของที่บ้านนี่แหละ ไปบูชาพระ บนหิ้ง โอ้อันนี้ดอกร่วงหมดแล้ว
Pourquoi maman veut parce que maman?
มันหมดอันนี้ดอกไม่สวยไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนลูก อันนี้ผักปลูกกินได้สะระแหน่แล้วก็ อะไรนะ ผักขมอบชีสแล้วก็ ใบต้องโอนะคะ ออกมาเดี๋ยวไปบูชาพระวันนี้ ได้แค่นี้ไม่เป็นไรค่ะเราบูชาน้อมนำพระเตรียมน้ำบูชาเรียบร้อย สำหรับองค์พระบนหิ้งแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็คุณพ่อคุณแม่บูชาคุณพ่อคุณแม่ด้วยดอกกุหลาบด้วยเดี๋ยวขึ้นหิ้งพระบูชาแล้วก็พาลูกชายออกไปปั่นจักรยาน
C'est quoi malin?
มาลองอันไหนลูก
Regarde dedans de l'eau.
เดินลงอ๋อแก้วมันเริ่มสีมันเริ่มนัวลูกมันเริ่มแบบเก่ามันก็เลยสีเปลี่ยนครับเดี๋ยวจะไปบูชาพระแล้วพาไปปั่นจักรยานโทติเน็ตกันนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์แล้วกลับมาทำอาหารกันค่ะโอเคค่ะไปบูชาพระก่อนออกจากบ้านค่ะ นี่ส่วนอันนี้ก็เป็นผลจากมะละกอที่แอนซื้อมาจากตลาด กองเฟ่นะคะหลังจากกินเสร็จเมล็ดเสียดายมันเป็นเมล็ดแบบเปียกแล้วก็จะนำมาตากแดดให้จนแห้งแล้วนำเพาะเมล็ดพันธุ์ต่อไปทุกปีทำแบบนี้ค่ะเพียงแต่ว่ามันจะไม่ค่อยรอดในหน้าหนาวแต่มันโตอยู่ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของลำตัวได้ของลำตัวแอนนะคะ ต้นมะละกอที่ปลูกไว้ทั้งหมด2รอบ ลงดินไปรอบหนึ่งตรงนี้ พองามอยู่ๆก็ตายเวลาหน้าหนาวมา เราก็จะลงดินอีกนะคะ ต้นที่2ในเดือนพฤษภาคม เผื่อว่ามันก่อน ทำรุนแรงมาหน่อยนึง <laughs> ใบหัก นี่คือมะละกอมันสูงได้ขนาดนี้แล้วก็มีใบเผอิญว่าตอนที่ลง ทำมันตกลงมาพื้นก็เลยหักเลยช่วงนี้ อันนี้เดือนพฤษภาคมนะคะ คิดว่าน่าจะไม่รอด มะละกอตอนนี้ <laughs> ด้วน จะโตหรือจะตายไม่รู้แต่ลงเมล็ดต่อ กำลังออกลูกเลยสตรอเบอรี่ของฉัน ออกดอก ถ้าออกดอกขาวๆเนี่ย มันจะมีลูกแล้วนะคะ เริ่มงามอ้อยไว้นะ โอ้ การจับเอาแมลงใส่ลงไปในต้นไม้กิน แมลงนะคะ อันนี้ก็คือต้นไม้กินแมลงนะคะ เราจะลำใส่แมลงลงไป แมลงมันตายแล้วนะคะ แมลงจริงมันคงไม่โผล่เข้าไป ใส่ลงไปนะคะ กินแล้วไม่กินแมลง พอรอบเย็นก็ ทำแป้งมาทำเครปนะคะ เตรียมรอคุณสามีเลิกงานค่ะ เครปเหลือตอนไลฟ์สดเมื่อตอนเช้านะคะ วิธีการทำก็ไปรับชมได้ในไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าทำ เครปโชว์ค่ะ เหลือแป้งไว้สำหรับสามีช่วงเย็นค่ะ นี่คือชีวิตประจำวันของมาดาม Annie ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
รวมเรียชาชาไทย ตันฟ้าชาลับ ฟ้าไทยองไทยตัวสวนอยู่ดลงกองไว้ได้ทุกวัน ตัวทุกวันไม้ ลักษณะ เกแต่นี่ลักษณะ แต่ที่เราไม่กันเอจาระจะมีให้ก้าวตรงนี้ ลายา ทุกยาประชา
ทุกอย่างเป็นชาติพล
พี
ี
ก็เลยประเทศไทยโอ้ยไม่ใช่
ในระหว่างวันก็จะมีคอลลาเจนเสริม เพราะว่าร่างกายได้ใช้พลังงานในแต่ละวันไป เสียพลังงานไปเยอะ ขอเสริมด้วยคอลลาเจน เพื่อฟื้นฟูคุณแม่ค่ะ โอเคค่ะ โอเควัวอาเบีย